ฮัลโหลแม่ วันนี้ iPhone ออกใหม่หนูอยากได้ เพื่อนหนูก็ใช้ iPhone กันหมดอะ ที่พวกเธอทำอะไรกันอยู่อะ
เรากำลังเลือกซื้อ iPad Pro อ่ะ
จริงแค่สามหมื่นสองเองนะถูกมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงดูไหมดูไหม
เฮ้ยแกดูตรงนี้สิ
สวยมาก
เออ iPad Pro อ่ะแก
สวยมากราคาถูกด้วยนะ
อืม จริง
ใช่ ดูดูดูเริ่มตั้งแต่สามหมื่นสองจนถึงสี่หมื่นโอ้
เฮ้ยแม่จริงเหรอ ขอบคุณนะ
แกดูนี่สิเออสวยเนาะ
นี่นี่แม่เราซื้อ iPhone มาให้แล้วนะ เมื่อวันศุกร์อะ
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
โอ้ย
สวยอะเนาะ
ดีจังเลยเนาะ
ผลการวินิจฉัยพบว่าแม่ของคุณหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ซึ่งเป็นผลมาจากความเครียดสะสมครับ
สวัสดีค่ะ บริษัทประกันชีวิตไหมคะ
ค่ะ จากการตรวจสอบข้อมูล พบว่าผู้เอาประกันภัยได้ทำประกันชีวิตแบบตลอดชีพไว้ เป็นการประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองตลอดชีพ ในกรณีนี้ผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตในขณะที่กรมธรรม์ไม่มีผลบังคับ เพราะขาดส่งเบี้ยประกันตามสัญญา และเลยกำหนดระยะเวลาการคุ้มครอง บริษัทประกันชีวิตจึงไม่สามารถจ่ายจำนวนเงินเอาประกันภัยให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ได้ค่ะ
เพราะเราสินะ เรื่องทั้งหมดคงไม่เป็นแบบนี้ ไม่งั้น แม่คงจะเอาเงินไปจ่ายเบี้ยประกันแล้วล่ะ ถ้าแม่เสียชีวิตในขณะที่กรมธรรม์มีผลบังคับ บริษัทประกันชีวิตจะจ่ายจำนวนเงินเอาประกันภัย ให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ นั่นก็คือเราสินะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะเราแท้ๆ ถ้าเราไม่อยากได้อะไรที่เกินตัว กรมธรรม์ของแม่ที่ทำมาก็คงไม่เสียเปล่า และแม่ก็คงจะอยู่กับเราไปนานๆ